ฝรั่งนักท่องเที่ยวเพิ่งมาเห็นนะครับทุกคน เห็นแล้วอึ้งไปเลยนะครับ ร้องโอ้ มายก๊อด เลยนะครับเนี่ย โบสถ์นี้ก็มูลค่ากว่าสามร้อยล้านนะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ แต่ก็สวยงามวิจิตรพิสดารนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดปริวาสราชสงครามนะครับซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าสองร้อยกว่าปีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะครับให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชม ประติมากรรมอันโดดเด่นด้วยนะครับโดยเฉพาะโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยมูลค่ากว่าสามร้อยล้านบาทนะครับ ภายในโบสถ์นะทุกคนก็มีประติมากรรมทั้งพุทธประวัติ บุคคลสำคัญคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่าง มักมีองค์แปดเป็นต้นนะครับ รวมถึงหลังคาโบสถ์ผนังซุ้มประตูหน้าต่างเสาบันได และกำแพงของอุโบสถทั้งสี่ด้านนะครับก็มีตัวการ์ตูนนานาชาติ ทั้งยุคเก่ายุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเทพกวนอู จิวแปะทง เง็กเซียนฮ่องเต้ คิวปิดกามเทพหรือแม้แต่ แดจังกึมนะครับและก็อีกมากมายนะทุกคน เรียกได้ว่าโบสถ์นี้ เป็น สถาปัตยกรรมร่วมสมัยนะครับ เดี๋ยวจะพาชม ความตื่นตาตื่นใจกับงานศิลปะสวยๆนะครับและก็จะเล่าประวัติแบบย่อๆของวัดปริวาสให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับ ที่ตั้งของวัดปริวาสนั้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ เชื่อกันว่าสร้างขึ้นในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาตอนกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นวัดเล็กๆที่ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนะครับจนมาถึงช่วงรัชกาลที่สองที่สาม จึงได้รับการบูรณะและตั้งชื่อใหม่ว่า วัดปริวาสราชสงครามนะครับ โดยคำสร้อยท้ายชื่อนั้นได้มาจากบรรดาศักดิ์ของพระยาราชสงครามนะครับผู้บูรณะในครั้งนั้น แต่คนพื้นที่จะเรียกสั้นๆว่าวัดปริวาสนะครับ พอเล่าต่อกันมาว่าในสมัยก่อนเวลามีงานประจำปีจะเกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันเป็นประจำนะครับทำให้หลวงพ่อวงท่านเจ้าอาวาสในสมัยนั้นท่านดำริให้ตัดคำสร้อยออกนะครับว่า ตัดคำว่าราชสงครามออกนะครับ เหลือเพียงวัดปริวาสนะครับเพื่อแก้เคล็ดนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวจีนและก็ฝรั่งนะครับ มากันเป็นทัวร์เป็นคณะนะครับทุกคน พอเราเดินชื่นชมกับความสวยงามการประดับตกแต่งพระอุโบสถวัดปริวาสโดยรอบ จะเห็นว่ามีทั้งไทยจีนอินเดียและนานาชาติมากมายนะครับ คำถามที่เกิดขึ้นในหัวก็คือทำไมวัดนี้ถึงกล้าใช้เอกลักษณ์ในความแตกต่างและความหลากหลายของเชื้อชาติขนาดนี้นะครับ พอเราไปหาข้อมูล ทำให้ทราบว่าแนวคิดนี้มาจากดำริของท่านเจ้าวาดที่ต้องการสื่อว่า ไม่ว่าชนชาติใดเชื้อสายใดยุคสมัยใดก็ล้วนสามารถเข้าใจ และร่วมกันปกป้องทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ ส่วนแนวของศิลปะที่นำมาใช้นั้น เป็นแบบผสมผสานนะครับเพื่อที่จะเปิดกว้างทางความคิดให้กับศิลปิน ได้สื่อสารได้อย่างเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะสื่อถึงยุคสมัยว่าในขณะที่ทำการบูรณะนี้ โลกมีสิ่งใดเกิดขึ้น หรือพูดง่ายๆว่าศิลปะสะท้อนยุคสมัยนั่นเอง แค่แนวความคิดก็สุดยอดแล้วนะครับ นี่ทุกคนภายในโบสถ์ อุ้ยสวยมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาวัดปริวาสนะครับ มากันให้ได้นะครับทุกคน โบสถ์ยังไม่เสร็จนะครับ เรามาร่วม ทำบุญด้วยก็ได้นะครับ โบสถ์ยังไม่เสร็จนะครับมูลค่ากว่าสามร้อยล้านนะครับทุกคน นี่ก็ทำมาหลายมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะสิบกว่าปี ถึงแม้ว่านะครับศิลปะจะเป็นสิ่งใหม่ๆนะครับ เป็นการคิดใหม่ทำใหม่ แต่ก็ยังคงบนพื้นฐานของพระพุทธศาสนาไว้ได้อย่างน่าชื่นชมนะครับ ดูได้จากชิ้นงานหลักในแต่ละจุดนะครับ ก็ มีแนวคิดหลักมาจากอดีตชาติของพระพุทธเจ้า ซึ่งในบางอดีตชาตินั้นหลายคนก็หลงลืมกันไปแล้วนะครับ และในความสวยงามศิลปินยังแฝงอารมณ์ขัน จิกกัดเล็กๆไว้นะครับอย่างกลมกลืน เชื่อว่าต้องสร้างรอยยิ้มให้ใครหลายคนอย่างแน่นอนนะครับ นี่ครับฝรั่งอึ้งเลยนะครับ เป็นศิลปะภาพ ปั๊มนูนนะครับเขาเรียกว่านูนออกมานะครับ ไม่ได้เป็นภาพวาดเฉยๆนะครับ พอจะทราบกันหรือยังครับว่าทำไมถึงมูลค่าของพระอุโบสถนี้สูงเกือบสามร้อยล้านนะครับ นั่นก็เพราะว่านอกจากค่าแรงของช่างฝีมือระดับเซียนแล้วนะครับ วัสดุที่นำมาประดับตกแต่ง นอกจากกระเบื้องเบญจรงค์แล้วนะครับ พระอุโบสถวัดปริวาสแห่งนี้ยังประดับตกแต่งด้วยทองคำและอัญมณีแท้มากมายนั่นเองนะครับ ก็แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่า หลวงพี่ท่านบอกว่าส่องดีๆอาจจะเจอเพชรด้วยนะ อันนี้บอกว่าไม่ได้โม้นะครับ คือเรื่องจริงนะครับ โดยเฉพาะส่วนช่อฟ้านั้นทำจากทองคำแท้หนักถึงหนึ่งกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้บานประตูหน้าต่างของพระอุโบสถยังทำจากเงินแท้ ใช้เทคนิคดุลลายนูนนะครับ ซึ่งหาชมได้ยากยิ่งเป็นงานชิ้นใหญ่น้ำหนักกว่าแปด สิบกิโลกรัมนะครับ นอกจากความสวยงามแล้วนะทุกคนสวยงามแปลกตา กว่าที่อื่นนะครับ ภายในพระอุโบสถก็มีพระพุทธสุโขทัยอายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ พระพุทธสุโขทัยองค์ประธานอายุกว่าเจ็ดร้อยปีมีความงามตามแบบฉบับของพุทธศิลป์สุโขทัยแท้นะครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้เลื่อมใสศรัทธา ทั้งในและนอกพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านเมตตาโชคลาภ โดยที่นี่จะไม่มีการจุดธูปเทียนนะครับ แต่จะเป็นการสวดมนต์และบูชาด้วยดอกไม้และปิดทองที่พระพุทธรูปจำลองแทนนะครับ นี่ครับพระพุทธสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับนักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่เยอะนะครับแต่ผมว่าอนาคตเยอะแน่นอน ถ้าอุโบสถ เสร็จทั้งหมดนะครับรอบนอกด้วยนะครับ มีทั้งนักท่องเที่ยวฝรั่งและก็ชาวเอเชียนะครับโดยเฉพาะชาวจีนจะมาเยอะนะครับ นี่ทุกคนดู ภายนอกอุโบสถอลังการแค่ไหนภายในก็ไม่น้อยหน้ากันเลยนะครับ โดยปกติภายในโบสถ์เราจะเห็นชินตากับภาพตกแต่งฝาผนังเป็นพุทธประวัติต่างๆแต่ที่นี่ ก็ไม่มีคำว่าหลุดคอนเซปต์เลยนะครับยังคงใช้เทคนิคปูนปั้น มาประดับภายในแทนการวาดนะครับ คือไม่ใช่ภาพวาดแบบเดิมๆนะครับ แต่จะเป็นปูนปั้นนะครับและที่สะดุดตามากคงจะเป็นภาพบุคคลสำคัญหลากเชื้อชาติหลายยุคสมัย นี่คือสุดยอดนะครับ ความสวยงามแปลกตานะครับ ใครที่อยากมาชมพระอุโบสถใหม่ที่วัดปริวาสนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้สะดวกมากเลยนะครับ เพียงแค่นั่ง บี ที เอส มาลงสถานีช่องนนทรีต่อรถ บี อาร์ ที มาลงสถานีหน้าวัดปริวาสเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันหยุดอาจจะรอช้าหน่อยนะครับ หรือใครขับรถมาเองก็ตามที่อยู่นี้เลยนะครับ เจ็ดสามสี่ ถนนพระรามที่สาม แขวงบางโพงพาง เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับ โดยพระอุโบสถเปิด หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกานะครับ มาชมกันได้นะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวฝรั่งนี่ เขาชอบเลยนะครับทุกคน งานศิลปะแบบนี้นะครับ โอ้ สวยอลังการมากทุกคน ทั้งภายนอกภายในเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็ มากันเรื่อยๆนะครับ ถึงจะไม่มากมาย แต่ผมว่าอนาคตอย่างที่ผมบอกนะครับว่า มีมาเยอะแน่นอนนะครับ เพราะว่า อุโบสถสวยแปลกตานะครับ และก็เป็นศิลปะ ที่ทุกคนอยากมาชมนะครับ
บอกตอนแรกเห็นเป็นลิงอะดูปากทำไมมันแหลมเป็นนกวะ
ใครใครบ่นพ่อบ่นแม่ใช้ชื่อต่อไปปาก
เนี่ยปีปีนักสัตว์แน่เลยอ่ะอันนี้มีวัว และ และอันนี้มีอินเดียนแดงด้วย
Ah, Aladdin, yes.
หัวเป็นมังกร ตัวเป็นปลา
Ah no, it's Captain America. Captain America. <laughs> Yeah, Wara really like Captain America. Um, and it's not for the philosophy. <laughs> Who is that? Sorry? Ah, Thai police. Army. Yes. Il y a plein de trucs à l'intérieur encore.
นี่ก็น่าจะเป็นใบเสมานะทุกคน ก็ทำออกมาสวยมากนะครับ แต่ละด้านก็จะภาพไม่เหมือนกันนะ นี่ทุกคนดู เขาจะทำเป็นแบบ คล้ายๆวัดพระแก้วนะ คล้ายๆวัดพระแก้วเลยนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ ใบเสมานะครับ ก็จะเป็น รูปพระพุทธเจ้าตอนที่ท่าน ทรมานตนหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ทุกคนมีตัวการ์ตูนด้วยนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเห็นของจริงอยากให้มามากนะครับ โอ้ฝรั่งถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ นี่ก็คือโบสถ์อีกหลังหนึ่งนะครับ จะมีสองหลัง นี่ นี่ก็สวยเหมือนกันแต่ยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ โอ้ยช่างเขาฝีมือดีจริงๆนะทุกคน งานทุกชิ้นละเอียดมาก นี่ยังไม่เสร็จดีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านใน อันนี้ก็จะแปลกตาไปอีกแบบนะครับ จะแตกต่างกับโบสถ์หลังเมื่อกี้นะครับ ที่เสร็จ นี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ ด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีดำนะครับ นี่อลังการมากนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่เขาจะใส่ใจความละเอียดนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ นี่มีหอยด้วยนะทุกคน มีหอยมุกด้วยนะนี่อยู่ไม่ไกลกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมามาให้ได้นะครับ นี่ครับด้านในนะครับยังไม่เสร็จนะครับ หลังที่เสร็จก็จะเป็นพระพุทธสุโขทัยนะครับ แต่หลังนี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์สีดำนะครับ นี่ทุกคน ช่างก็กำลังทำงานอยู่นะครับ โอ้ช่างนี้ฝีมือสุดยอดเลยนะ นี่ครับทุกคนที่ผมบอกนั่นแหละครับ จะคล้ายๆวัดพระแก้วนะครับนี่ นี่หลังนี้เสร็จแล้วนะครับแต่นี่ยังกำลังสร้างกำลังปั้นอยู่นะครับ แล้วก็ รอบๆอีกนะครับเดี๋ยวเราจะ ออกไปด้านนอกนะครับนี่ทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน โอ้ยอลังการมากนะครับ อุโบสถก็ยังไม่เสร็จนะครับทุกคนรอบนอกก็ กำลังสร้างอยู่นะครับ ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับ นี่ก็คือ วัดจะติดอยู่กับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ด้านนี้ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาให้อาหารปลานะครับบรรยากาศดีมากนะครับวัดปริวาสนะครับ นี่ครับติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นักท่องเที่ยวก็มาไม่ได้ขาดสายนะครับทั้งชาวไทย ชาวต่างชาตินะครับทุกคนมีโอกาสก็ แวะมาได้นะครับมาร่วมบุญมาร่วมสร้างพระอุโบสถ นี่ครับ ศิลปะวัฒนธรรมและความเชื่อของไทยเรานะครับก็ถือว่า เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้เข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยของเรานะครับขอให้รักษาวัฒนธรรมและก็ ความดีงามของไทยเรานะครับ เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ